อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับแล้วคุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไรคุณเห็น Of God of Death Pack ไหมก็จะเป็นซาตานกันเราจะไม่กดคนแรกนะครับเราจะกด5วิสุดท้ายนะครับ ให้เขาตั้งตัวไม่ทันนะ เราจะไม่รีบหยิบสมบัตินะชิ้นนี้เดี๋ยวจะโดนคนเอาม้ามาแทงนะครับ <laughs> ไปเลยครับรีบซื้อ skill นะ จะเห็นว่าผมรีบนิดนึงนะครับ โอ๊ย lag ไม่ได้เพื่อนห้าม lag ตอนนี้ <laughs> ห้าม lag ตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ต้องรีบซื้อ skill นะไม่ทันแล้ว ไม่นะแล้วผมซื้อไปเรื่อยนะตอนนี้ผมมั่วมากเลยครับ ห้ามแพ้นะมึง แพ้นี่อับอายนะครับ ผมซื้อผิดซื้อถูกไปหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยไม่ทันว่ะ <laughs> แพ้ที่อับอาย <laughs> ไม่ทันนะขึ้นถึงดาวไม่ทันนะ ก็ได้ Natural Heal มา2อันผมค่อนข้างอุ่นใจนะ จะเห็นว่าผมข้ามไอ้นี่ไปเยอะนะไอ้ HP Heal จริงๆควรจะหยิบนะครับ บอกเลยว่า <laughs> แล้วก็ตอนนี้สายวูนมันตึงนะผมก็เลยพยายามหยิบของแก้วูนไปด้วยแต่เมื่อกี้ไม่น่ารีบหยิบเลยใจร้อนนะ ตกหล่นนะแล้วก็ในกาซายพิษแบกต้นเกมเลยนะครับ ค่อนข้างหล่นนิดนึง <laughs> มา Natural Heal อีกครับเอามาแบกอีก Spike Contract ผมว่า HP Share ดีกว่าเพราะเราจะได้ขึ้นดาวสาย HP ด้วย แล้วก็ตัวในกาซายต้นเกมดีมากเลยครับ แล้วก็HP Heal มันดีแต่ว่ามันเร็วไปหรือเปล่าที่เราจะซื้อ แต่ช่างมันซื้อไปเลยไปดาบต่อขึ้นหนึ่งดาวโอเค happy แล้วดาบหนึ่งดาวแล้ว refresh ดูมีอะไรน่าสนใจซื้อขวานเลยไหมซื้อขวานไปเลย เพราะเดี๋ยว damage เราจะสูงจาก Max HP นะครับตัวนี้ยิ่ง Max HP เยอะนะครับแล้วเลือดลดเยอะก็จะยิ่ง ตีแรงนะ ก็จะใช้ขวานค่อนข้างคุ้มนะ ก็เป็นซาตานกัน จัดไปจุกๆเจ็บๆบอกเลยว่า <laughs> รอมันนาน รอนานๆรอมันนานเราอยากจะซัดมานานแล้ว ขอเช็คชื่อก่อนมีใคร top เซิร์ฟหรือเปล่า น่าจะคนจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ยังไม่เจอ ก็เท่าที่ดูก็อาจจะมีถ้าเราเจอลุงพิษต้นเกมอาจจะแตกได้นะเมื่อกี้ก็เลยรีบนิดนึงครับ ลืมดูนะมัวแต่ลนนะ เปิดคลิปมาก็สยองขวัญสยานขวอน ผมซัดเลยเซยรัด แล้วก็เอาในการทรายพิษแบกต้นเกมนะอยากจะเก่งชัวร์ๆนะไม่แพ้ใคร HP Rage ยังก่อนนะ ไปดาบก่อนนะ ตัวอันนี้จำเป็นนะ HP Heal เนี่ย HP Share เดี๋ยวก่อน ดาบมันจะไม่สุดสักทีนะหมดแต่แวะนะครับ แล้วก็ถือดอกเบี้ยไหม ผมว่าเราน่าจะเก่งแล้วนะครับตอนนี้ คือแบบของเราแน่นจัดอะ โอเค ผมว่าผมไหวไผ่ผม ซัดเลยเซยรัดผมซัดหมดแต่ผมไม่สนใจไม่ใส่จน แล้วผมมาผาบมแล้วผมพูดไปแล้วประโยคนี้ แล้วมาติดลงหัวแล้วแต่ว่าเราถึกมากๆแล้วก็มีฮิวด้วยฮะ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นี่บุญบารมี Natural Heal นะครับ ไปแหลกอะไรก่อน อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกตาแรกตาแรกอย่าแหลกอย่าแหลก ขอแซบแซบขอแซบแซบ คอนจะทำคอนเทนต์บูเฮดชีฟ วิธีเล่นบูเฮดชีฟก็คือไปดาบ ให้สุดแล้วก็สาย HP เป็นสายรองนะครับ ไม่มีอะไรครับสบายๆ ก็ refresh เลย หาดาบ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  ดาบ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  ดาบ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  ไปจะดาบนะครับ ไปดาบอีกครับHP Steel อยากได้มากเลยแต่ผมอยากจะได้ดาบ เหตุผลเพราะว่า จะขึ้น2ดาวแล้วการันตีว่าจะเก่งชัวร์โอเค ตอนนี้ไม่มี freeze ไม่มี dodge ครับชีวิตสบายครับ happy มันเก่งนะบูเฮดชีฟยิ่งเราบอกว่า เอา God of Death Pack มาบอกเป็นซาตานนะ ตบบทไม่สนลูกใครเดี๋ยวไปลุ้นกันตัวสมบัติเฟส2นะก็ถ้าคุณเอา God of Death Pack มาคุณต้องทำใจนะว่าคุณจะต้องเสีย Tarot Card แน่นอนนะ ไม่งั้นมันจะไม่สุดนะครับ แต่มันก็คุ้มค่านะเพราะว่าการันตีว่าคุณจะได้อันดับสูงๆแน่นอน เก่งแน่นะ เก่งแน่เก่งชัวร์ ผมซัดหมดผมไม่สนใจ โอ้โห แล้ว เอาหรือเปล่าล่ะ <laughs> เอาหรือเปล่าล่ะ <laughs> แล้วควรจะไปหรือเปล่าล่ะไม่ ได้อันนี้ใช้ได้นะครับตัว Bloodstone นะ เป็น combo นะครับก็คือยอมเสีย นี่ มันจะไม่เสียเลือดนะครับ ก็ได้เงินไปเลย600เป็น combo นะใช้ได้นะใครที่คิดว่าซื้อแล้วจะตายไม่ตายนะใช้ได้นะ เลือดเราเหลือ1อยู่แล้วนะหักมันไม่มีเลือดให้หักแล้วไป Wartime Frenzy ครับ แล้วก็ผมอยากได้ HP Steal เอาไปเลยไม่เป็นไร HP Healing ในการทรายแบกเราไม่ได้ละหมดประโยชน์ละ ไปดาบดีกว่า HP Steal ดาบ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 อยู่ไหนดาบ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  แล้วก็ ผม ตอนนี้ damage เราค่อนข้างจำเป็นนะผมจะเอา Attack Boost นะครับ ต้องการ damage นะครับสายดาบจะได้ใช้ combo กับขวานด้วยนะ มาผมซื้อ skill เพลินเลย กลัวโดน borrow contract ครับขอเช็คก่อน ไม่มีเนาะ มีคนเอาหินซิ่งมาด้วย จริงๆเราผมอยากได้นี่นะ หินซิ่งนี่นะเอามา combo กับตัว God of Death Pact แต่ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากเปลือง tarot card มากนะ ของมันมีก็ต้องใช้แต่ว่า <laughs> ใช้เยอะเกินมันจะไม่เหลือนะ เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้าง จะได้ลอง combo ใหม่ๆนะไอเนี่ย combo นี้ combo ใช้ได้เลยนะ บอกเลยว่าเอาเรื่องชาติ แล้วผมซัดเลย ไม่รู้ว่าจะมีคนสยบเราได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นซาตานเราจะตบใครก็ได้ ยิ้มกลิ่มยิ้มกลิ่ม ผมจะ refresh ดู2ที Wartime Frenzy 3ดาวไปเลย ซื้อแล้วเก่งผมชัวร์นะ เรื่อง snowball ไว้ใจผมได้ผมถนัดมาก ซัดให้ดูซูให้ดัด แน่นอนผมตบได้แน่นอน ตอนนี้ผมกลัวแค่ อะไรอะไม่กลัวเลยกลัวแค่ขึ้นซื้อเลือดไม่ทัน กลัวแค่ผมช้าแค่นั้นเอง เพราะว่าต่อให้เราโดน Poison Burst ใช่ไหมเจอสายพิษ เราก็ ถ้ามีเลือดเยอะพอมันสู้สายพิษได้นะครับ เอาฮิวสู้นะ ไม่ค่อยน่ากลัวเลย ไม่ต้องแก้อะไรเลยนะตอนนี้ ไม่ต้องหยิบของแก้ใดๆนะ แล้วก็ของแก้เดียวที่เราหยิบตอนนี้คือนี่เลยครับ นี่ HP Steal เพราะว่าอยากได้เลือดเพิ่มนะ ก็ถ้าจะแก้จริงๆ ผมว่าแก้ Rage คุ้มสุด กับ Attack Mid มี Attack Mid แล้วก็ของแก้ Rage ถ้าหยิบของแก้จริงๆ แล้วก็ขอดูว่าพลิกเขาเล่นสายบูหรือสาย Rage เล่นสาย Rage เนาะ ใช่ป่าวะ ขออีกทีเมื่อกี้รีบเป็นสาย HP HP แปลว่าเขาไป Rage นะ สาย HP กับสาย Rage มันเป็นสายที่ combo กันนะ ไป Attack ต่อ ซื้อเลยไหมอะ ซื้อเลย อะไรที่ดูทรงแล้วซื้อแล้วเก่งซื้อนะ Uplifting ผมก็อยากได้แต่ว่าผมจะไป HP Frenzy ก่อนนะ แล้วก็ HP Steal เอาไปเลยปะ กำลังลังเลนะระหว่าง HP Steal กับ HP Boost นะ แต่ late game HP Steal มันคุ้มจัดเลยอะ ซื้อเลยไม่สนนะ Refresh ดาบ Attack Boost แชร์เอ้ยต้องเก็บดอกเบี้ยดิ ลืมไหมเพลินเนี่ย ไม่เป็นไรไหนๆก็ มาแล้วก็ไปต่อ เรดอมดากเนีย1ดาว โอ้โห จะมาสู้3ดาวยากหน่อย เอากล้องดูดาวมาด้วย สบายสบาย ผมอยากจะการันตีชนะชัวร์นะ เดี๋ยวลื่นนะ ลื่นขึ้นมามันจะเสียวนะ กลัวแบบ เจออะไรแปลกประหลาด พยายามเช็คศัตรูด้วยนะครับ มีใครเล่นท่ายากอะไรไหม ไอ้นี่มันยังไม่เก่งนะ เพราะว่ามันยังไม่เลือดต่ำกว่า12ครับ ไอ้ตัวที่ใส่ HP ชัวร์ๆโอเค ก็ late game มีแค่สาย rage กับสายพีที่งัดกับเราได้นะ สายดาบน่าจะสู้เราไม่ได้ละ แล้วก็ผมจะไปที่ free steal โอ้โห ชิวจัด <laughs> ดวงมาได้ Fearless Combo โอ้ชิวจัด โอ้เป็นซาตานที่ดวงดีชีวิตมันง่ายเหลือเกิน นี่ชีวิต easy ไม่ได้บอกว่าเกมเขาเล่นไม่เก่งนะหมายถึงว่าผมดวงดีนะ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นสมบัติชิ้นที่3กันว่ามีอะไรที่จะทำให้เรา snowball ไปสุดได้นะ หรือไม่ก็ของกันตายแต่ผมว่าไม่ค่อยชอบของกันตายอะไรผมชอบแบบว่า ร่ำรวยเก่งๆนะ เกือบหยิบดาบดำแล้วจริง ดาบดำมาไล่ซัดนะจบไวๆ ซิ่งๆรีบๆ จริงผมว่าดาบดำนั้นน่าจะดีกว่านะจบเกมไว late game เราจะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะ นั่นคือผลที่เขาพยายามหาเนี่ยนะไอเวลาได้ God of Death Track เขาจะหาไอ ซาเวีย สเตตูสซาเวียสเตตูส กันมานะ แล้วก็ไปต่อไปต่อ ไฟดาบเนาะ ให้พี่แชร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดาบให้ตันก่อนนะ แล้วก็ ซื้อก็ได้ถ้ามาขนาดนี้เดี๋ยวผมถือเงินแล้วกัน ซื้อเลยจะได้ขึ้น2ดาวนะ ผมจะเห็นว่าผมไม่รีบ หยิบสาย HP นะผมจะไปสายดาบให้ตันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับมาหยิบสาย HP พร้อมกับของแก้นะ อยากชนะทุกคนก็ต้องแก้ทุกอย่างนะหยิบเป็นทุกอย่างเลยแล้วกันงั้น <laughs> ได้ปะวะได้แหละ เจอกับพริกนะ พริกตัวนี้เก่งนะผมคิดว่าผมอาจจะลื่นได้นะถ้าผมไม่ระวังเขา โอเค กลัวลื่นนะกลัวลื่น ทรงดีอ่ะทรงเล่นเหมือนตัว N อ่ะตัว N อ่ะ N อะไรอย่างเขาได้จดมาได้จดมา N อะไรนะ N N O อะไรนะ B A ด้วย <laughs> ได้จดมานะ แล้วก็โอ้ของดีมาการชีวิตเรียบร้อยสบายสบาย ผมขอดูก่อนว่ามีใครมี borrow contract ไหมนี่มีไอตัวนี้น่ากลัวนะ พยายามเช็คสมบัติเพื่อนบ้านเสมอนะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสแก้ตัวนะตอนนี้เพิ่งมี โหอันนี้เกินไป <laughs> อันนี้เกินไปมากเพื่อน วันนี้น่าเกลียดจัดเลยอ่ะ มันเป็นดวงมาจากไหนเนี่ย ไม่เอาดวงมาจากไหนเยอะแยะวะเพื่อน โอเค เฮ้ยแล้วมันระเบิดใส่เราได้เปล่าวะ แต่ มันทำไปทำไมอ่ะไม่รู้อ่ะลอง แต่ว่าผมอยากขึ้น4ดาวก่อนผมจะได้สบายๆไป attack boost attack boost โอเคเรียบร้อย ก็มั่นใจว่าจะเก่งนะ ถ้าระเบิดแล้วก็ตายนี่คือซึมนะซึม <laughs> เอาดูลองให้ดูแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยโดนแล้วมันไม่ตายนะ ไม่รู้แก้บั๊กหรือยังนะเดฟ ผมคิดว่าผมไม่ตายผมรอด เพราะว่าคนที่เลือดเหลือ2อ่ะมันโดนระเบิดไปเลือดจะเหลือ1นะเคยเห็นอยู่ตุ้ม โอเครอด เสียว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  <laughs> ซัดเลย เรื่อง snowball เราไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว นี่บอกเลย โอ้โคตรเข้ม ก็ในเมื่อเราไม่มีสมบัติเพิ่มเงินนะผมจะถือดอกเบี้ยนะ เพราะว่าตอนนี้เราเก่งแล้วนะมี free rate combo แล้วก็ขึ้น4ดาวได้ค่อนข้างแน่นแน่นจัดเลย แต่แน่นกว่านี้ถ้ามี Attack Boost 5ดาวด้วยนะ แล้วก็ซื้อขวานไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอซื้อของแก้ spike มี spike คนหนึ่ง ก็ซื้อแก้ให้หมดทุกคนนะ <laughs> เจอของ late game เจอของแก้อะไรหยิบหมดผมไม่สนนะ อันนี้มันช่วงกลางเกมอยู่เลยนะแต่ว่าผมจะสเกลไป late แล้วนะ ก็จะโฟกัสไปที่ late game แล้ว ผมต้องไป HP ให้ตันอีกอะ อันนี้โคตรแน่นเลยอะ shield attack 5ดาวโคตรตึงอะ โอ้โหสบายจริงเป็นซาตาน ผมไม่เคยเล่นมาชนะเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ผมเล่นซาตานชนะนะเพราะว่าชอบลื่นนะชอบลื่นระหว่างทาง อยู่ดีก็สะดุดล้มนะ กับอะไรแปลกๆ เจอท่ายากนะอยู่ดีเจอแบบคาดเดาไม่ได้อะ แบบไอเนี่ยเดี๋ยวสมมติว่าไอนี่มันปุ๊บ แบบมันใช้ถ้วยมาปุ๊บแล้วมันรวยแบบว่าคาดเดาไม่ได้แล้วมันมา combo กับไอ้ DY เนี้ยแบบ ก็เป็นไปได้นะแล้วผมก็ลื่นเขาอะไรเงี้ย ชอบไปลื่นอะไรแปลกๆนะครับ อันนี้อีกนานอยู่กว่าจะเก่งไม่รู้อยู่ถึงป่ะผมว่า เอาซื้อไปเถอะไม่เป็นไร ผมจะไปหยิบ HP Boost ก่อนนะ Base Rate ก็อยากได้แต่ว่า HP Rage ก่อนครับเราจะได้ขึ้นดาวสาย HP เร็วๆนะแล้วก็ตัว HP Poison ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้เลยพี่ชาย อาจจะไปผมจะหา HP Shield แทนเนาะหรือไม่ก็ HP Wound แล้วก็ตอนนี้ไม่มีดอสเราใช้ HP Side ได้นะ ก็ดีหมดเลยนะ ผมว่าถ้าจะเพิ่ม damage สูงสุดน่าจะเป็นเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามได้ damage สูงสุดนะ พอเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เจอกับพี่วัวอีกตัวหนึ่งแต่พี่วัวเขาโยกไปสาย HP แล้ว ก็สู้ไม่ได้ครับสาย HP เป็นกระสอบทรายให้สายดาบนะ <laughs> ปกติสายดาบไม่ค่อยแพ้สาย HP นะถ้าไม่มี Poison Code แล้วก็ Poison Burst นะ ถ้าจะแก้สายดาบได้ต้องมี Poison Burst กับ Poison Code 3 ดาว เป็นวิธีเล่น วิธีแก้สายดาบของสายพิษนะ ก็สบายสบายไปเบ่งกล้ามไป ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย Full Attack ผมจะซื้อเพิ่มนะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ Lifesteal damage ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้เราฮิวเยอะขึ้นด้วยนะ เพราะเราจะตีรัวๆนะ เอาไปเลย แล้วก็ Boost Immunity ครับของดี Attack Share ผมซื้อไปเลยนะมัน5ดาวพอดีเป๊ะ แล้วก็เรื่อง ของแก้ไว้ใจผมตอนนี้ผมพยายามฝึกเล่นโดยใช้หยิบของแก้ให้น้อยที่สุดนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นซาตานนะมันต้องชนะทุกคนนะดังนั้นผมหยิบทุกอันนะไม่สนนะ ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ ไม่รู้ใครหมู่ใครจ่าใครหมวด ใครผบตรผมไม่สนใจ มาซัดเลย คุณมีโป้ โหสบายสบายป่ะเพื่อนสบายสบายป่ะเพื่อนสบายสบายเพื่อน โห lifesteal damage ทำงานดีอยู่โอ้ไอทำงานดีกว่าคือ Natural Heal นะ ซื้อมา3ดาวนี่ก็ตึงจัดเลยนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวซื้อเพิ่มเดี๋ยวซื้อเพิ่มถ้าเจอนะของดีของดีของดี ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มอยากได้อีกอยากได้อีกเอาเยอะๆ สาย HP ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ผมก็เล่นได้นะเวลาเล่นสาย HP ผมต้องเล่นสาย rage ด้วยนะ ก็ของคู่กันนะมัน combo คอมจอย ของแกพิษ แล้วก็ผมจะโฟกัสไปที่ HP Boost ก่อนนะให้ตัวมันหนาๆ แล้วก็ refresh ดู Attack Boost เอาไปHP Poison ผมจะไม่ซื้ออย่างที่คุยกันเนาะจะ refresh ไปเลยนะ แล้วก็อันนี้สาย spike ไม่ได้ใช้นะอาจจะซื้อ Rage Cost นะ ผมซื้อไปเลยนะ กันลื่น Attack Boost ซื้อไปเลยนะกันลื่น <laughs> ขอดูก่อนมีคนนี่ปีศาจถือกำเนิดแล้วนะครับร่ำรวยนะอยู่ดีก็เงินกระฉูดครับเราอาจจะแพ้เขาได้นะครับเขาแบบว่าอยู่ดีก็ร่ำรวยผิดปกตินะ อาจจะเป็นเศรษฐีดูไบด้วยการถูกหวย เอาไม่ใช่นะ วางแผนมาแล้วนะ ก็หวังว่าเขาจะไม่ลื่นนะถ้าเขาไม่ลื่นเขาจะเป็นบอสแบบอีกตัวหนึ่งมาตบเรา มีตัวที่ผมกังวลมี2คนนี่มี ตัวอาเชมิสแล้วก็ตัวไซเลนการ์ดครับที่น่ากลัวนะตอนนี้ แล้วก็มีม้ามืดอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ไวดอมดากเนียนะถ้าเขาดวงดีพอแต่เขาไม่ได้ random นี่แสดงว่าหยิบผิดนะอาจจะพลาดสักอย่างหนึ่ง ชนะโอเค ไซเลนการ์ดตายแล้วตอนนี้ผม ต้องกังวลแค่ พลิกเนาะมีตอนนี้มีน่ากลัวมีตัวอะไรบ้างเอาตัวนี้น่ากลัวมีพลิกมี พี่โลนเลส ลุงพิษก็น่าโอ้โหลุงพิษน่ากลัวจัดเลย <laughs> ไม่ใช่ลุงพิษไม่มี Poison Burst Poison Burst กับ Poison Coat แล้วนะ ของแก้โล่ไป Full Attack จัดไปแน่นๆนะ Refresh เมื่อกี้ผมเห็นนะผมเห็นชะตากรรมว่ะผมอาจจะต้อง ผมกลัวโดนลุงพิษว่ะเดี๋ยวนะครับนึงนะหาของแก้ด่วนๆเลยครับ คอกาดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อันนี้ดีนะทำให้เราขึ้น rage ไวนะ เฮ้ยโอพาดเมื่อกี้ เจออาเชมิสโอเคไหวอยู่ปะ เขามี Final Defense แล้วผมไม่แน่ใจว่าผมไหวหรือเปล่าเพราะผมต้องปิดเอาให้ได้แล้วก็เจาะโล่นะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค คือบางทีถ้า damage เราสูงไม่พอเราไม่สามารถจบ Final Defense ได้นะ ผมไป Shield Disruption แล้วก็ของแก้พิษTherapy ใช้ไม่ค่อยคุ้มครับ ตัว Healing Trade นี่ก็โอเคนะ ทำให้เราขึ้นสนาม Fully ไวแล้วเราจะได้นี่นะ ได้ใช้ Fully Attack นะ แล้วก็ไปของแก้โล่ ไป ดาบฮิวLife Damage ค่อนข้างโอเคผมชอบ เมื่อกี้มันก็แบกเราพอได้อยู่ ผมจะ refresh ทีนึงดู ตอนนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะ ผมอยากได้ Prevent Wound อ่ะ ถ้าซื้อในกาซายไปจะมีโอกาสเจอ Prevent Wound นะ แต่ว่าเราข้ามก็ได้ครับ รอซื้อ Wound Immunity อีกดาวหนึ่งก็ขึ้นหนึ่งดาวแล้วเหมือนกัน เนี่ยลงพิษไม่รู้ไหวป่ะนะปาซัดกันเพราะเลือดเรายังน้อยอยู่นะ ถ้าขึ้น3ดาวทันผมจะไม่ค่อยกลัวโอ้โหมี attack mid ด้วยนะ เอาเรื่องจัดๆนะแต่ว่าเลือดเราสูงเกินนะ แล้วก็ spike ตัวใหญ่ด้วยจาก attack share นะ เพราะว่า damage เราสูงมากนะทำให้ตัวเนี่ยมัน combo นะตัว attack boost กับ attack share นะ มันจะไม่คิดตัว One Time Frenzy นะมันจะคิดแค่ตัว attack boost แล้วก็ตัว damage pure ๆของเรานะ damage ตั้งต้นdamage ต้นๆแล้วก็ตัว attack ก็คือถ้า attack boost 3ดาวเนี่ยตัว spike จะใหญ่มากๆนะครับ ผมจะไปให้ Frenzy ก่อนนะ แล้วก็ของแก้พิษ นี่ ของดี อันนี้ดับ5ดาวพอดีเอาก็ได้ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่โอเค แล้วก็ อยากได้ HP อีกหนึ่งเนี่ย HP มา HP boost มา จริงๆผมอยากได้ HP shield ด้วยนะครับ แต่ว่า HP boost มาต้องเอา HP boost ก่อนนะ ก็สบายๆครับยังไม่ได้แพ้เลย กลัวคือเอามาของมากันลื่นแล้ว แต่ว่าเรา snowball ดีเกินนะ ก็เลยไม่ลื่นนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าดวงผมไม่ค่อยเจอนะเป็นคนดวงไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยเจอนานๆทีจะเจอ God of Death Pact ทีนึงเล่นประมาณ30ตาจะเจอสักตาหนึ่งไม่ได้เจอ <laughs> ไม่ใช่แบบว่า10ตาเจอนะ30เจอทีหนึ่งนะนานมากๆนะ ไม่ค่อยออกนะสำหรับผมอะคนอื่นเจอบ่อยๆผมแบบ กว่าจะมาทีตาจะไหลสไปเหรอไม่เอา refresh HP boost เอาไป โล่แตกเข้าไป Wound Immunity เอาไป เราซื้อ คือตัวนี้เขาเป็นสาย HP ใช่ไหมสาย HP อะ damage หลักจะมาจากตัวHP Poison ครับ นี่ damage หลักจะมาจาก HP Poison ครับกับ HP Wound นะ ดังนั้นอ่ะ ตัวเราต้องหยิบของแก้ heal แล้วก็ของแก้พิษนะ ของแก้ wound ดูเขายังดูไม่ค่อยเยอะนะ ตอนทำไมเขาถึงรอดถึงตัวคนสุดท้ายได้วะ น่าจะเพราะว่า สร้อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ตัว Blue H มันเก่งนะ คุณดูไว้นะ มันไม่มี cri มาแก้สาย HP แล้วก็ มีสาย Rage มา combo กับสาย HP ด้วยนะ ก็ชนะสบายๆ ไม่มีอะไรเนาะ ชิวชิวชิวจัด <laughs> ชิวแบบ <laughs> ชิวชิวจัดนะ ก็ตามนั้นตามนั้นไม่มีอะไรก็ หินแดงมัน combo Bloodstone combo กับ God of Death Pact ได้นะครับ เป็นของ combo นะ แล้วก็ Heaven Blade ต้องถ้าคุณเจอ ก็หยิบนะครับ เพราะว่ามันเป็นของกันตายให้ God of Death Pact เป็นชิ้นเดียวที่กันตายได้นะ อันอื่นกันไม่ได้นะครับ แล้วก็สายดาบปกติ แล้วก็พยายามลงไปสาย HP สาย HP ผมพยายามโฟกัสที่ heal นะ แล้วก็พยายาม heal ก็จะมีประมาณนี้ ตัว Healing Rage จะทำให้เราขึ้น Rage ไวขึ้น แล้วก็มา combo กับตัว Full Attack นะ แล้วก็ Spike เราใหญ่มากจาก Attack Boost กับ Attack Share combo กัน ไม่มีอะไรครับสบายๆเนาะดู แล้วก็ Life Steal Damage แบกอยู่เนาะ ก็พอๆกันเลยตัว heal ตัว Rage ก็โอเค ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม